แล้วค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่บนรถแล้วนะคะกำลังจะพาคุณลุงไปเปิดบัญชีนะคะ ที่บิ๊กซีวงสว่างนะคะ เพราะว่า คิดว่าสาขาข้างนอกน่าจะไม่เปิดวันนี้เพราะวันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ แล้วก็งานที่ดิกกี้นัดไว้วันนี้ก็อาจจะต้อง cancel เพราะว่าตอนนี้อยากจะเปิดบัญชีให้คุณลุงให้เสร็จ แล้วก็ไปดูห้องพักด้วยเพราะว่าฝนเนี่ยตกทุกวันเลยนะคะ คิดว่าคุณลุงน่าจะนอนลำบากกับที่พักที่เป็นแบบนั้นนะคะ แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยคุณลุงก็ถามกี้ตลอดทางเลยว่า ทำไมหรออพาร์ตเมนต์ที่เราจะอยู่เนี่ยเขาไม่ให้เอาผลไม้ดองขึ้นไปหรอ แล้วลุงจะขายของยังไง ลุงอยากขายของ เพราะว่า คุณลุงคงเป็นคนที่ชอบทำงานนะคะ ไม่ชอบอยู่เฉยๆนะคะพี่ก็เข้าใจเพราะว่าแกคงรู้สึกดีกับการที่ ได้ขายของแล้วก็มีเงินเล็กๆน้อยๆนะคะ ช่วยเหลือตัวเองเนาะพี่ก็เลยบอกว่างั้นเอางี้ไหมคะ คุณลุงเราก็เปลี่ยนนะคะ จากขายผลไม้ดองที่มันมีกลิ่นแล้วก็เสียง่ายนะคะ แล้วก็ คุณลุงเนี่ยต้องแบบมานั่งแพ็คหลายอย่างเสียเวลาเนี่ยเปลี่ยนเป็นของขายอย่างอื่นไหมเช่นขนมพวกขนมถุง กับกรอบอะไรพวกนี้ค่ะที่ เคยเห็นใช่ไหมคะขนมปี๊บเป็นปี๊บอะไรเงี้ยแล้วก็แพ็คเป็นถุงละ10 บาท แล้วก็เข็นขายเพราะคิดว่าขนมพวกนี้เนี่ยน่าจะเสียยากนะคะ แล้วก็ขายง่ายด้วยนะคะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นการที่จะไปอยู่อพาร์ตเมนต์เนี่ยก็น่าจะโอเค ไม่มีปัญหากับเจ้าของที่นะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยว คุยกับลุงนิดนึงแล้วกันเนาะอยู่บนรถกี้แล้ววันนี้กี้มาคนเดียวนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะกี้กลัวว่าถ้ากี้รอคนอื่นอ่ะกี้จะไม่เจอลุงอ่ะด้วยความที่แบบ เป็นห่วงมากพูดตรงว่านอนไม่หลับเลยเพราะว่าก็เครียดเหมือนกันว่าฝนตกเขาจะนอนได้ไหมแล้วก็โดนไล่ที่เนี่ยจะมีที่อยู่หรือเปล่าเนี่ยก็รีบมาเลยนะคะ เดี๋ยวเจอคุณลุงหน่อยอ่ะคุณลุง วันนี้เราไปเปิดบัญชีกันนะ
ครับ
คะ เพื่อให้คุณลุงเนี่ยมีเงินไว้รักษาตัวนะคะเผื่อใครจะอยากช่วยคุณลุงเนาะ
ครับ ครับ
ดีใจไหมที่ต่อไปนี้จะมีที่พักที่แบบไม่เปียกแล้วเวลาฝนตก
ดีใจครับ
ดีใจเนาะแล้วก็เดี๋ยวต่อไปนี้คุณลุงก็จะยังขายของเหมือนเดิมเนาะแต่เราจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นดีไหม
ครับ ดีครับ
ไหนลองยิ้มมีความสุขหน่อยสิเร็ว นะคะ